สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ดาวอังคารนะครับ หรือว่าโปรเจกต์ To the Moon Number One เป็นการเปิดฤกษ์ด้วย bmw e เก้าสิบ รหัสโหดร้าย สามสามห้า ไอ เครื่อง n ห้าสิบห้า หก สูบเทอร์โบ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานานนะครับ ไม่ต้องตกใจว่า เฮ้ย ช่อง พี่อาร์ต จะเปลี่ยนไปแล้วเหรอ ไม่ทำซ่อมรถโชว์ ไม่ปั้นรถโชว์แล้วเหรอ ยังคงทำเหมือนเคยครับ เพียงแต่นี่เป็นช่วงที่แตกลายออกมาแก้คันเป็นการส่วนตัว เป็นรถโปรเจกต์ดาวอังคารที่เราจะไปบ้าบอให้สุด ก็จะบอกว่าเป็นโปรเจกต์สนุกๆที่มันเกิดมาจากตอนที่เราทำเจ้า เจ็ดสี่ศูนย์ เครื่อง n ห้าสิบห้า แล้วเราจะต้องปั่นให้ได้ถึง สี่ร้อย ม้า แต่สุดท้ายผมรู้สึกว่าตัว ซีเจ็ดนั้นมันไม่ใช่รถที่แบบรถซิ่งอ่ะ มันก็ต้องมีอารมณ์แบบ คุณเป็นเหมือนกันใช่ไหมคือถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรา fulfill แล้วเราอยากจะได้รถซิ่งมาขับเล่น แต่อยากได้รถซิ่งแต่รถแรงอยากได้รถลั่นๆน่ะ โดยเอารถยุโรปนั้นมาแต่งเน้นแรง เน้นซิ่ง เน้นสมรรถนะทุกอย่าง แต่ยังอยู่ในจุดสไตล์ของผมคือจะต้องดูแลง่าย จะต้องเหนียว และจะต้องใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันครับ แล้วทำไมต้อง e เก้าสิบ ต้องบอกว่าโปรเจกต์ To the Moon Number One นั้นต้องการเปิดฤกษ์ด้วยรถที่ราคาไม่แพงทำเสร็จแล้วเนี่ยขับสนุกสนุกแรงๆเนี่ยอยู่ประมาณล้านล้านเศษๆคุณมีตัวเลือกอะไรบ้างถ้าเกิดเป็นรถยุโรปสำหรับมุมมองของผมณวันนี้นะฮะก็จะมีแค่ Mercedes-Benz กับ bmw ในงบนี้นะ อย่าเพิ่งไปพูดถึง Audi อาร์ เอส ห้า อะไรพวกนั้นที่แบบ สี่ห้า ล้าน อันนั้นเรายังไม่นับนะ วันนี้เนี่ยประมาณล้านล้านนิดหน่อยเนี่ย Benz บี เอ็ม ครับอยู่ในงบแต่แรงกว่าเนี่ย บี เอ็ม ไม่ใช่ว่าเบนซ์ไม่แรงนะครับ เบนซ์ก็แรงเพียงแต่พอหัวตัดที่เข้าในเมืองไทยเนี่ยตัวเลือก บี เอ็ม มีเยอะกว่าแสนกว่าบาท สองแสนกว่าได้แล้วนะครับ เครื่อง หก สูบเทอร์โบ สามร้อย ม้าจากโรงงานมายังไม่ได้จูน ในขณะที่ Mercedes-Benz จะเอา สามร้อย ม้านั้นไม่มี คุณจะต้องโดดเล่นตัวเครื่อง เอ เอ็ม จี เลย เอ เอ็ม จี One Man One Engine ครับ หัวตัดเป็นล้าน และทำเสร็จเนี่ยไม่ใช่ขับไปไหนก็คนซ่อมได้อะไรไม่ใช่ดาดดื่น มันไม่ง่ายขนาดนั้น ก็เลยกลับมาที่ บี เอ็ม ซึ่ง bmw นั้นในโหมดแรงนั้นมีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะคนที่ไม่เอา M เพราะว่าอะไรครับ M ก็เป็นล้าน อะไรก็หายากกว่าบางชิ้นแกบยางฝาครอบวาล์วต้อง air freight เพราะไม่มีคนสต็อก ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องเข้าอู่เฉพาะทางที่เขารื้อเป็นซ่อมเป็นไม่งั้นพัง ดังนั้นเมื่อโจทย์มันอยู่ประมาณนี้นั้น ผมเลยมีรถที่เหลืออยู่สองคันคือ ซีรีส์ สาม e เก้าสิบ กับ ซีรีส์ ห้า e หกสิบ ซึ่งทั้งสองคันนั้นราคาไม่ข้ามล้านบาท วางเครื่องไปเนี่ยตัวเลือกมี เอ็น ห้าสิบสี่ กับ เอ็น ห้าสิบห้า ชุดวางเนี่ยแสนกว่า สองแสนกว่า แต่ถ้าจะเอาหน้าหัวท้ายด้วยครบชุดวางก็จะ สี่ห้าแสน ซึ่ง เอ็น ห้าสี่ เอ็น ห้าห้า เป็นอย่างไรยังไงบ้างนั้น ผมทำคลิปแยกไว้แล้วครับ เอ็น ห้าสี่ วี เอส เอ็น ห้าสิบห้า เพื่อนๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาได้ ก็เลยเป็นที่มาของ e90 คันนี้ครับ และที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ ร้อนเดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยข้างในต่อ รถคันนี้นั้นเป็นรถ e90 ปี สองพันสิบเอ็ด เป็น แอล ซี ไอ แล้ว เดิมนั้นเป็นเครื่องดีเซลยกออกวาง เอ็น ห้าสิบห้า พร้อมใช้งานวางมาหลายปีแล้วนะครับ ในเล่มเนี่ยแจ้งเปลี่ยนเลขเครื่องเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว จนวันนี้นั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดรถมันวางมาไม่สมบูรณ์หรือมีปัญหาเนี่ยเขาคงจะต้องแก้มาเรียบร้อย หรือไม่เนี่ยตอนผมไปลองรถที่เต็นท์จะต้องออกอาการแล้ว แต่ที่สตาร์ทมานิ่ง เงียบเรียบร้อยเปิดฝาโปรงมาเช็คทุกอย่างเรียบร้อยดีก้มดูด้านใต้นั้นยังไม่พบรั่วซึม และรถนั้นดูทรงไม่ใช่รถซิ่งวัยรุ่นอะไรจ๋ามากมาย ล้อนั้นเป็นล้อ บี บี เอส อาร์ ไอ เอ Forged Japan นะครับ บี บี เอส Forged Japan แท้ๆ ขอบ สิบแปด ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาปัจจุบันราคาใหม่จากตัวแทน บี เอส ประเทศไทยนั้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทอย่างไม่รวมยาง มาพร้อมกับชุดเบรก Brembo หน้า หก pot หลัง สี่ pot แต่เท่าที่ตรวจสอบตัวคาลิปเปอร์แล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ Brembo จี ที จานเบรกเซาะร่องมาผ้าเบรกหนาอยู่ ตัวรถสีขาวเดิมไม่มีการกลับสี ส่วนสภาพรถจะเป็นอย่างไรบ้างซอกมุมเรียบร้อยไหมมาดูกัน คันนี้ความเจ๋งหนึ่งอย่างที่ได้มาคือได้เป็น keyless มาครับ จับแล้วเปิดประตูได้ แตะแล้วก็ล็อกนะฮะนี่จับเปิดเสร็จปุ๊บเข้ามานี่ กุญแจไม่ต้องเสียบในช่องนะฮะ สามารถเหยียบแล้วสตาร์ทได้เลย รถหน้าปัดแจ้งมาที่ หกหมื่น กับอีก แปดร้อย กิโล ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันไมล์แท้ไมล์เทียมนะครับ เพราะว่ารถวางเครื่องมานั้น เราไม่มีประวัติศูนย์แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนวางเครื่องเอง เราไม่รู้ว่าหัวตัดที่เขาซื้อมาวางนั้นมันวิ่งกี่กิโล อันนี้ถือว่าเราเชื่อคนขายแล้วก็เชื่อบิลที่อยู่ในหน้าเก๊ะ น่าจะโอเคอยู่กับ หกหมื่น กิโล แต่ไม่เป็นไรครับ เราซื้อรถมาเราเอามาปั้น เราเอามา service ชุดใหญ่อยู่แล้ว ดังนั้นสำหรับผมไม่ใช่ปัญหา แต่ตัวรถนั้นค่อนข้างสวยครับ เริ่มจากภายในก่อนไหนเข้ามาข้างในแล้วภายในเนี่ยเหมือนย้ายมาจากรถนอก เพราะว่าจะได้ลำโพงที่ประตูหลัง มาด้วยปกติรถผมเป็นหลายๆคันเนี่ยคือจะได้ลำโพงหน้าแล้วก็ลำโพงที่แผงหลัง คันนี้มีลำโพงหน้าลำโพงที่ประตูหลัง แล้วก็ลำโพงที่แผงหลัง รวมถึงเสาด้านหน้านั้นเป็น Harman Kardon แต่ไม่รู้แท้หรือเทียมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนอื่นๆนั้นตัว trim เนี่ยเราได้เป็น trim ลายตัวสปอร์ตมาจะไม่ใช่เงินธรรมดานะครับจะเงินแล้วก็มีลายอยู่ด้านใน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น trim ที่อยู่ใน e90 ในปี สิบสอง ขึ้นไปถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวด้านในเนี่ยเป็น แอล ซี แอล แล้ว ตัวหน้าจอ iDrive จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดคือระบบ ซี ไอ ซี เป็นเมนูดำแดง ตัวเบาะเนี่ยสวยงามเกือบทุกตัวทุกตำแหน่งเนี่ยสวยงามมากๆ ผ้าหลังคาสีดำไม่มีร่วงนะฮะ มี ซันรูฟ มูนรูฟมาให้เสร็จใช้งานได้เป็นปกติ ตัวถังภายนอกนะครับสวยงาม ห้องเครื่องนะครับแน่นอนครับฝากระโปรงมีแกะแน่ๆเพราะตอนวางเครื่องต้องถอดฝากระโปรงเพื่อจะวางเครื่องลงไปแต่ตัวจงตัวจีบตัวรอยมาร์กต่างๆของตัวรถนั้นผมว่าดูสมบูรณ์ดีมองไปซอกด้านในนะครับตัวชัดซีนั้นผมก็ว่า อยู่ในสภาพที่โอเคนะครับน่าจะไม่เคยโดนชนหนักมาตัวคันนคันหน้านั้นเรียบร้อยดีครับเนี่ยซุ้มซ้ายซุ้มขวาตะขงตะเข็บต่างๆตัวกาวซุ้มโช้คอัพนะครับก็เรียกว่าดูดีดูเดิมจากโรงงานไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น ตัวเครื่องเนี่ยเบื้องต้นดูแล้วก็เหมือนกับวางมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับสายฟงสายไฟเนี่ยเก็บมาดีไม่ค่อยมีต่งมีแตกเนี่ยทุกอย่าง วางมาผมว่าค่อนข้างสมบูรณ์ก็เลยซื้อวัดดวงมานะเพื่อนๆด้านหลังตะขงตะเข็บรอยมงรอยมาร์กรอยเชื่อมต่างๆของตัวถังตรงแก้มนั้นเดิมสนิทครับแต่ว่าในหลุมนี้ผมไม่ได้เปิดดูหรอกเพราะว่าไม่ต้องสืบครับเขาต้องมีการตัดต่อหลุมยางอะไหล่แน่นอนเพื่อจะใส่ท่อคู่ของตัว สามสามห้า ไอ ได้เพราะเดิมๆอย่างของเขามาเนี่ยจะเป็นท่อออกข้างเดียวนะฮะตรงนี้จะมีหลุมยางอะไหล่ จะวาง สามสามห้า ไอ ได้ต้องเปลี่ยนหลุมตรงนี้ครับ เพื่อจะใส่ท่อคู่ทีนี้ชิ้นนี้ก็ไม่ต้องสืบนะฮะมีการรื้อเปิดหรือตัดแน่นอนแต่แก้มทางด้านขวา แล้วก็แก้มไม่ใช่แก้มสีสะโพกทางด้านซ้ายนั้นเดิมนะครับสวยงาม ฝาโปร่งมีรอยถอดเดี๋ยวผมไปเก็บรอยเอาแต่ตัวฝาโปร่งนั้นสวยงามครับดูเดิมนะฮะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยดูสวยงามแล้วก็จะเป็นสีด้านอยู่ ฝาโปร่งด้านในเชื่อว่าไม่เคยเคาะทำสีมานะฮะตัว diffuser จะเป็นตัว สามสามห้า ไอ จะเป็นสีเทาๆเงินเงิน metallic นี่แหละครับแล้วก็จะเป็นท่อออกสองข้างเป็นท่อเดี่ยวหน้าตาอย่างเงี้ยคือท่อเดิมนะครับท่านใต้เมื่อกี้จะเห็นเลยว่าเป็นหม้อพักโลโก้ bmw หรามาเลยแต่เสียงเนี่ยกระหึ่มนะ ความตลกร้ายของ e90 คืออะไรรู้ไหมครับ คันหนึ่งซื้อให้ลูก คันหนึ่งซื้อมาทำโปรเจกต์ดาวอังคาร ทั้งสองคันได้กุญแจมาดอกเดียวครับ เป็นอะไรนักหนากับ e90 กุญแจคุณต้องหายทุกคนเลยหรือเปล่า ฮ่ายแต่ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เต็นท์เขาแจ้งแล้วว่ารถคันนี้นั้นมีกุญแจดอกเดียวก็เคลียร์เงินกันเรียบร้อยช่วยกันออกนิดๆหน่อยๆ สุดท้ายแล้วก็เรียกช่างแม็กคนดีคนเดิมนะครับ มาจัดการทำกุญแจให้เราใหม่นะฮะ ใช่ไหมยัง สี่พัน บาทอยู่ใช่ไหม
ครับ
คือผมบอกเต็นท์ว่าตอนแรกเต็นท์บอกว่าผมทำให้พี่ก็ได้ไม่เป็นไร ผมบอกว่าทำให้ผมก็ได้นะ แต่ว่าไอ้กุญแจจีนๆกากๆไม่เอานะ เอาอย่างดี อ๋อ งั้นพี่ให้แม็กทำเลยละกัน <laughs> แก้ข่าวครับเพื่อนๆ <laughs> คันนี้เป็น keyless ครับ keyless เท่าไหร่ครับคุณแม็ก
หกพันบาทครับ
เท่าไหร่นะ
หกพันบาทครับ
โอ้โดนเลยดิลืมดูว่า keyless นึกว่า สี่พัน เป็น หกพัน เพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าเป็น e90 ที่ตื่นเต้นมากๆที่มี keyless นะครับซึ่งเป็นรถที่น้อยมากที่มี keyless คันนี้เขาย้ายของมาค่อนข้างครบ ก็เลยได้ keyless มาก็เลยโดนของแพงไปเลย เท่าที่ช่างแม็กเขาเช็คนะครับตัวกุญแจนั้นตรงกับตัวรถตัวดอกกุญแจนั้นไม่ตรงครับแน่นอนเพราะเป็นรถย้ายย้ายเอาชุด Comfort Access มาด้วย Comfort Access น่าจะเป็นตัวนอกเพราะว่าตัว Comfort Access รหัสวินนั้นมันไม่ตรงกับกุญแจซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับแต่ว่าช่างต้องรื้อแผ่นวงจรออกมาเพื่อดึงข้อมูลแล้วก็จัดการลบกุญแจเก่าๆออกทั้งหมดหลังจากนี้ไปสบายใจได้ครับว่ากุญแจดอกอื่นๆนั้นจะไม่สามารถเปิดรถคันนี้ได้ก็สบายใจจบไปอีกหนึ่งปอกกับเงิน หกพัน บาทฝีมือช่างแม็กคนเดิมของเรา ส่วนจุดต่อมาที่ต้องทำนะครับแน่นอนตัวนี้จะซื้อมาเป็นรถรุ่นที่สมัยนั้นกล้องถอยเนี่ยเป็นเรื่องหายากนะครับก็จัดการเรียกคุณนกครับสาวสเตชันเจ้าประจำของเรานะมาจัดการเปลี่ยนจอ Android เพิ่มกล้องถอยครับคันนี้นั้นจะมีซุ้มตัวหน้าปัดรถยนต์แล้วก็จะมีซุ้มหลุม iDrive ทีนี้เราจะมีเลือกให้เลือกสองจอก็คือว่าตัวจอที่ฝังเข้าไปแทนหลุมเดิมอยู่ไซส์อยู่ประมาณแปดนิ้วเป็นนิ้วกว่าหรือจอตั้งสไตล์ F Series พวก เอฟ สามสิบ พวกนี้ที่จะเป็นจอตั้งลงไปตัวนี้จะได้ประมาณสิบสองนิ้ว และหลังจากที่เราลองกันแล้วเนี่ยคือตัวจอตัวตั้งเนี่ยผมมองว่าพอตั้งแล้ววางไปปุ๊บเนี่ยมันจะแอบเห็นตัวซุ้มข้างหลังอยู่นิดนึงซึ่งผมไม่ชอบ แล้วคันนี้นะมันจะเป็นโปรเจกต์ To the Moon ที่เราจะเน้นความแรงเน้นความเร้าใจของเสียงท่อไอเสียด้วยด้วยความสนุกในการขับขี่ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะไม่ได้เน้น Entertainment อะไรมากนักดังนั้นตัดสินใจครับเลือกใช้จอที่ฝังในหลุมได้อารมณ์ที่มันคลาสสิก เพียงแต่ว่าเราจะแลกมากับการกดใช้งานที่อาจจะยากเล็กน้อยในการล้วงมือเข้าไปในหลุมในการกดปุ่มต่างๆโดยเฉพาะขอบบนแล้วก็ขอบล่างแต่โดยรวมนั้นถือว่าโอเคครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลย ส่วนการใช้งานนะครับนึกว่าเป็นจอหลุมที่มันลึกเข้าไปด้านในอย่างเงี้ยนะครับการกดบนเลื่อนลงมาแล้วก็ เนี่ยกดบนกดล่างเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหน่อยนะฮะ อย่างกดกลับก็ต้องต้องเล็งนิดนึง การขับรถแล้วก็กดด้วยการใช้มือซ้ายนั้นอาจจะยากนิดหน่อยในมุมด้านนี้ การพิมพ์ตำแหน่งต่างๆนะอย่างว่าเปิด Google Map ปุ๊บเนี่ย การพิมพ์เนี่ยจาก เราต้องปรับความเคยชินครับ จากใช้นิ้วชี้พิมพ์อาจจะยากนิดหน่อย ผมใช้นิ้วโป้งพิมพ์ก็สะดวกมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไอคอนสยาม ก็เรียกว่าปรับตัวนิดหน่อยครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ ส่วนการแสดงผลการตอบสนองนั้นต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เป็น e90 นะครับ ของในตลาดมีให้เลือกไม่ได้เยอะมาก ตัวนี้เป็นแค่ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ซึ่งการทำงานทั่วไปผมมองว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ การตอบสนองนั้นถือว่ารวดเร็วใช้ได้ จะมีปัญหานิดหน่อยก็ตรงที่เวลาเราสลับ เข้าเกียร์ถอยแล้วก็ไปกล้องหน้านั้นมันจะมี ความหน่วงเล็กๆน้อยๆนะครับ พอตัดสลับกลับปุ๊บเนี่ยมันจะมีซ่าๆ เวลาตัดไปกล้องหน้าเนื่องด้วยระบบของกล้อง แต่นี่ผมไม่ติด เวลาถอยหลังปกตินั้นจะไม่เป็น เป็นเฉพาะการไปที่กล้องหน้า ใช่ครับ ผมติดกล้องหน้าเพิ่มด้วยเนื่องจากจอ Android ชุดนี้นั้นมันมีพอร์ตกล้องเสริมในระบบ ดี วี อาร์ เพิ่มอีกหนึ่งช่อง ก็เลยให้ช่างเดินกล้องไปติดใต้ขอบทะเบียนอีกหนึ่งตัวครับ เพราะว่าเป็นรถซิ่งแล้วเรากะจะโหลดเตี้ยลงมา ก็เลยติดกล้องไว้เพื่อที่จะจอดได้ง่ายขึ้นหน้าไม่ทิ่มฟุตบาท ซึ่งกล้องหน้านะฮะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วเราปลดจากเกียร์ถอยไปเกียร์อื่นเนี่ย จะติดกล้องหน้ามาให้เรา แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าเกียร์ถอยเราเอาหน้านะครับจอดเข้าไปในฟุตบาทเนี่ยก็สามารถกดที่ปุ่ม ดี วี อาร์ เพื่อดูกล้องหน้าได้ ประมาณนี้ และแน่นอนครับแอปต่างๆนั้นสามารถ โหลดได้จาก Google Play Store นะฮะ ส่วนการใช้งานเบื้องต้นนั้นก็ไปดูคลิปที่ผมทำไว้ได้ครับ หากสนใจจอ Android นะครับ ส่วนรูปลักษณ์หน้าตาต้องบอกว่าพอเราตัดสินใจใช้ที่ฝังในหลุมนั้นแม้จะเอื้อมแล้วกดยากเล็กน้อยก็ตาม แต่ผมมองว่ามันก็ดูโอเคดี มันดูกลืนแล้วมันดูแมท แล้วผมว่ามันได้อารมณ์ คลาสสิกเป็น e90 นะฮะ ส่วนตัวถือว่าพึงพอใจมากๆครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบ สองครอบนะฮะสองโหนกก็เป็นตัวตั้งก็ได้ สุดแท้แต่ครับ แต่ผมว่าถ้าเป็นสองโหนกเนี่ยใส่ตัวฝัง ผมว่าลงตัวกว่า ถือโอกาสครับไหนๆช่างก็มารื้อและให้ช่างรื้อดูลำโพงดูที่เสา A ที่ว่าติด Harman Kardon นั้น ข้างในมีลำโพงหรือเปล่า ก็เท่าที่แกะดูแล้วเป็นลำโพง bmw แท้ครับ เรียกว่าคันนี้ย้ายมาครบจริงๆ และสไตล์ผมแน่นอนครับ ติดกล้องบันทึกด้านหน้า Kenwood จอสี ที่ผมใช้ประจำในทุกๆคัน เพราะผมชอบฟังก์ชันที่เขาสามารถมีปุ่มกดถ่ายรูปฉุกเฉิน แล้วก็กดถ่ายวิดีโอฉุกเฉินเพื่อเก็บ moment ที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ตัวจอ Android หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ทั้งจอตั้งทั้งจอฝังราคาเดียวกันนะฮะ กล้องถอยตรงรุ่นพร้อมเบ้ามือจับ สี่พันห้าร้อย บาท กล้องบันทึก Kenwood สี่พันห้าร้อย บาท รวมทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เบ็ดเสร็จ อี พี ที่หนึ่ง ของเจ้า e90 สามสามห้า ไอ ตัวแรงนั้น จบไปเบาๆที่ สามหมื่นสามพัน เก้าร้อย บาท ก็คลิปนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่ง กับโปรเจกต์ดาวอังคารของเราก็เบาๆถึงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปซื้อของมาเติมเพิ่มให้กับเจ้า e90 สาม สาม ห้า ไอ ของเราคันนี้ จะซื้ออะไรเติมบ้าง เราจะแต่งอะไรแล้วการซื้อรถที่วางเครื่องแล้ว เราจะต้องดูแลรักษาบำรุงต่ออย่างไรนะครับ ติดตามชมกันไว้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกับโปรเจกต์สนุกสนุกนะครับ To the Moon Number One ของเราคันแรก นี่ผมพี่อาร์ตลาไปก่อน สวัสดี บาย